ปกติศิลปินเนี่ยต้องมีฉายามาก่อนนะฮะ
เอา
เราวันนี้เราจะต้องรายงานตัวแบบใดก็ได้ที่ให้โลกจำนะครับ
นี่ยังจำไม่พอเหรอคะ นี่ยังจำกันเอาพี่ธรรมดาหนู นางเอกสาวเมืองหมอแคน อะไรอย่างเงี้ยแอนอรดี
อันนี้มันธรรมดาเนี่ย
เอา
เราต้องสร้างตำนานทุกวันนะครับ เดี๋ยวพี่เอาก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
สวัสดีครับผมพระเอกหมอลำนายใหญ่หำหมอยบอยศิริชัยครับ
อีหลีบอ อีหลีบอสโลแกนมาหันนี่
ให้พูดไหม
โอ้ยคิดบ่ออก ท่านขอว่าเป็นใครเด้อขอคิด
เดี๋ยวพี่มีฉายาให้
นะ มีฉายาให้หนูไหม
นางเอกหมอลำสาวเอลดี แอนอรดีเมืองหมอแคนครับ อันนี้ผมรีวิวนะครับ
อ๋อ
อาจารย์โบลักสีดำครับ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นลมก่อน <laughs> เดี๋ยวใจเย็นค่ะได้โชว์กันแน่นอนวันนี้ได้เห็นแน่นอนนะคะสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านปั๊มน้ำมันด้วยนะคะพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง
บรรยากาศอบอุ่นมากเลยฮะ
ค่ะอบอุ่นมากแล้วก็
โดยเฉพาะเวทีนะครับ
ค่ะ
เวทีแบบนี้ก็ดีครับมันจะได้ทำให้นักร้องได้ยืนอยู่ใกล้กันครับ ไม่ใช่อะไรนะครับถ้าวันไหนที่แอนอรดีอยู่ไกลผมประมาณ10
ค่ะ
กิโลขึ้นไปเขาก็จะไม่ค่อยสบายครับ ไปหาหมอ3โรงพยาบาลไม่หายครับ แต่มาเจอผมวันเดียวตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วครับ ผมเป็นยังหรอ
หมอโรงพยาบาลนี่เขาดีจริงค่ะ ไข้ก็ไม่มาเลยงงมาก
อันนี้แค่ผมเช็คอาการภายนอกนะครับ
แล้ว
แต่ถ้าผมได้ตรวจภายในนี้ไม่เป็นอะไร
สรุปแล้วพ เป็นหมออะไรคะ
ฮะ
สรุปแล้วพี่เป็นหมออะไร
หมอล
หมอพาม ถ้าใส่สูทขาวมานี่หมอพามเลยเด้ วันนี้ไม่มีอะไรมาฝากนะคะขอบพระคุณทางด้านเจ้าของร้านผู้จัดการด้วยที่ให้โอกาสกับ
ำครับ
พี่บอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีรวมไปถึงอรดีแบนด์ในวันนี้มามอบความสนุกสนานนะคะพอไม่อย่างมาหายได้นอกจากข้อมูลข้อสื่อค่ะพี่น้อง
ขอเสียงสายหมอสายมวลหน่อยจ้า